เปิดหมู่บ้านผึ้งโพรงไทย แปลงใหญ่ผึ้งโพรง ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง สร้างศักยภาพน้ำผึ้งคุณภาพแดนใต้ ผ่านการดำเนินงานในระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ที่เข้มแข็ง
เมื่อเป็นป่าสมบูรณ์ทำให้ได้น้ำผึ้งรสชาติหวานกลมเป็นที่ตกอกตกใจของคนทั่วๆไป
จากแนวคิดการสร้างรายได้เสริม ด้วยการจำหน่ายน้ำผึ้งจากผึ้งโพรงที่มาสร้างรังในชุมชน สู่การรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ยกระดับการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบมืออาชีพ
ก่อนที่การเรารวมกลุ่มนะครับ เราก็คือได้ตามภาษานะครับ คือได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าคือคุณภาพน้ำผึ้งก็น่าจะไม่มีเลยนะครับ เราก็เลยรวมกลุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการต่อรองราคาน้ำผึ้งกัน
ก็พอหลังๆก็มาใช้อุปกรณ์ของตัวเองแล้วก็ผลิตตรงนี้ จากที่ว่ารัง400ก็มาเหลือรังหนึ่งก็ดีมาก็สัก200 250แต่ว่าอันนี้ก็คือราคารังมันจะลดมันเพิ่มรังมาได้มากขึ้นแล้วก็เราก็เก็บผลผลิตได้มากขึ้นครับ
ที่สำคัญในขั้นตอนการผลิตกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงกำหนดให้มีคณะกรรมการคอยควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน เพื่อให้สินค้าที่ได้มีคุณภาพและมาตรฐาน
ทางกลุ่มนะครับรับซื้อน้ำผึ้งของสมาชิกคลับนะครับก็เรามาผ่านกระบวนการผลิตที่ว่าได้มาตรฐานนะครับอย.แล้วก็ทำให้สมาชิกนะครับมีรายได้ดีนะครับ
การตลาดก็จะมีเครือข่ายมาช่วยกันทำให้สมาชิกเนี่ยแทนที่จะขายได้ในราคาเดิมๆ ตอนนี้ก็ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น มีการติดต่อตลาดอย่างเป็นระบบมากขึ้น
ระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่จึงทำให้เกษตรกรของที่นี่เกิดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน พร้อมกับการบริหารจัดการกลุ่มอย่างเป็นระบบ ส่งผลถึงการลดต้นทุนในเรื่องปัจจัยการผลิตต่อยอด ให้สามารถเลี้ยงผึ้งโพรงได้มากขึ้นนำสู่ความเข้มแข็งของชุมชนในอนาคตต่อไป